ครับเช้าวันที่3ครับของ การเดินทางพเนจรฮะ ผ่านมา2วันก็อย่างที่เห็นบรรยากาศไปก็สนุกครับวันนี้เราต้องเดินทางออกจากหน้าหมายบึงบ้านโพนะครับเราต้องออกจากบึงบ้านโพแล้วเพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่หมายสองพี่น้องนะครับสุ่มข้างทางเอา สำหรับผลงานที่เราได้เก็บกันมาเมื่อคืนก็มีพอสมควรครับที่ได้เห็นเนี่ย เป็นหน้าดิน เป็นพวกปลาหนังพวกสวายแล้วก็ ปลาเก็ดพวกตะโกกครับแล้วก็ปลาตะเพียน เดี๋ยวเราจะเก็บชุดอุปกรณ์นะครับแล้วก็จะทำความสะอาด ทุกครั้งที่เวลาเราไปตกปลาเนี่ยขยะต่างๆนะครับเราต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยอย่าให้เป็นภาระกับคนหลังเขาเพราะคนละชิ้นเวลาเราทิ้งแล้วเนี่ยมันก็จะกองเยอะทำให้เกิดมลภาวะ แล้วก็เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมได้นะเดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่กันแล้วก็เจอกันที่หมายสองพี่น้องครับ ตามชมเลยครับ
ดูน้ำไปทางไหนครับนะ ผมได้แล้วไง ผมได้แล้ว
จริงไม่นับตอนนี้เป็นปลานอกเวลาครับนักกีฬายังไม่จับ
นี่ครับ เหยื่อครับ ไม่ทำสี บอกแล้วอยู่ที่ศรัทธาครับ
โอเคนะ
ครับ ยังเป็นไม้แจ่มๆอยู่เลย เดี๋ยวเจอกันครับวันนี้ผลงานล้วนๆ
ครับนี่เป็นปลาช่อน ข้างทางเส้นไหนนะ
เส้นบางลี่ครับ
บางลี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นสู่สองพี่น้องฮะแต่ว่ายังไม่ถึง มาเจอหมายที่เป็นร่องที่สวยก็เลยแวะตีกันก่อน ครับ เป็นปลาช่อนครับกับ กบยางที่น้องส่งมาให้ร่วมสนุกครับก็คือของเนกบางพลีฮะ ก็ขอขอบคุณน้องเนกมากที่ส่งเหยื่อมาให้พี่เล็กนะครับแล้วก็พี่เล็กก็เอามาแบ่งเพื่อนๆใช้กัน นะครับทุกคนก็ยืนยันว่า สนุกใช้กบยางกับหมายข้างทางในสนุกมาก นะครับแล้วก็เดี๋ยว ยังไม่จบเดี๋ยวเราจะเลาะกันขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเดี๋ยวมีผมมีนภัน มีน้องเบิร์ดที่เป็นตากล้องอยู่นะครับแล้วก็มีน้องยุทธนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอีก3คนนะครับจะหาแต้มได้หรือไม่นะครับกับช็อตมันวันนี้ฮะเราเจอกันครับ Fishing on the Road ครับพเนจรติดล้อครับผม
เพื่อชีวิตติดล้อข้างทางกับผลงาน2ตัวล่าสุด ของการเปิดทริปด้วยเหยื่อในบางเปีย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  รุ่น เยอะ รุ่นเยอะครับ อาลีมีเป็ด
โอเค ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตีหมายที่ มีอุปสรรคครับก็คือเนี่ย ไม้ฮะ ตีปกติมันตีไม่ได้มันติดนะครับจะตีตะแคงนี้ก็ลำบากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตวิธีการ ใช้ side cast นะครับหรือการตีตะแคงด้านล่าง นะครับ อันนี้คือ side ไม้ครับ side cast นี่ต้องอาศัยการใช้ข้อมือสะบัดเหยื่อเนี่ยครับ ครับ เรียบร้อยครับสมบูรณ์แบบ side cast
หล่ออีกแล้ว
เทคนิคมันไม่ยาก อยู่ที่ความเชื่อแล้วก็ศรัทธาที่คุณใช้ฮะตีขึ้นต้นไม้บ้างอะไรบ้างแต่เราต้องตี หมายที่มันยากเนี่ยก็คือเป็นหมายที่ปลามันชอบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น ใต้ผักตบ บางคนเห็นพื้นเนี่ยเฮ้ยมันเห็นพื้นดินเนี่ยปลาไม่กัดมั้งแต่จริงๆแล้วเนี่ยแหล่งที่อาศัยของปลาคือมันอยู่ในผัก นะครับเราต้องตีเข้าไปหารังมันแล้วก็กระตุกออกมาอย่างที่เห็น สุดยอดครับเพื่อชีวิตติดล้อครับกับทริป3 วัน 2 คืนค่ำไหนนอนนั่นติดล้อพเนจร นะฮะ เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นถ้าในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ใจอย่างไรก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่อย่างน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแต่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือที่สั่งให้ฉันไปต่อก็คือความเชื่อเท่านั้นถ้าในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือก็ยังต้องฝัน ต้องก้าวไปตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด จะขอทำสุดหัวใจ ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่ใจอย่างไรก็ต้องไป ให้ถึง มาถึงสุพรรณแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ผิวจราจร สองพี่น้องนะสุพรรณใช่ไหม
สองพี่น้องครับอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง
เราอยู่ที่บริเวณไหนเนี่ยเห็นเจดีย์ข้างหลังเนี่ยเรียกว่าอะไร
แน่ใจว่าวัดอะไร
แต่มันอยู่ตรงเขตอำเภอนะอำเภอสองพี่น้อง
พี่น้องอยู่อำเภอสองพี่น้องครับอยู่ในเขตอำเภอสองพี่น้อง
ก็สำหรับทริปของเราก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะพัน
เป็นวันสุดท้ายแล้ว
แต่มันยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดครับแต่ว่าเราจะปิดกล้องไว้ก่อนเพราะว่า
อยากจะสอนกล้อง
ครับ เยอะ
การเดินทางของพวกเราเนี่ยนะครับผู้ที่ติดล้อเนี่ยไม่มีคำว่าสิ้นสุดนะครับการเดินทางข้างหน้าเราจะไปที่ไหน ไปอย่างไรและไปกับใครนะครับ ได้เจอกันแน่นอน
สไตล์ไหนบ้าง
แต่วันนี้เนี่ยสองล้อ
อาจจะเป็นคุกฝุ่น
เจอหมดเลย ขอแค่พวกคุณนะครับมีความเชื่อว่า เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ทำในสิ่งที่เราฝัน นะครับแค่นั้นมีความสุขแล้วนะครับเรามาเนี่ยปลาเราก็แทบจะไม่ได้หวังทีแรกปรากฏว่าวันแรกปลาช่อนเราก็ได้ นะครับคืนแรกหน้าดินผิดหวังนะ
ผิดหวังครับ
แต่ปรากฏว่าวันที่สองหน้าดิน
เต็ม
โอ้โหเต็มเลยปลาเข้ามันมากฮะก็คือได้ครบ
ถุงลอยเต็มบ่อไปหมดเลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว คือปลาเข้าอย่างที่เห็น ใน คลิปไปก็คือปลาเข้าเดี๋ยวกิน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 
ได้
ครับ
ใช้ไม่ใหญ่มากแต่ว่า
แต่คือสนุกอะ
มันสนุกได้ความสนุกในหมายธรรมชาติถ้ากินดีขนาดนี้จะแบบว่าผ่าน
ก็ฝากไว้นะครับก็คือถ้าคุณมีความเชื่อ คุณต้องทำมันเหมือนพวกเรานะครับกรุงเทพปทุมธานี สุพรรณบุรี
ใกล้นิดเดียว
ใช่นิดเดียวมันอยู่ที่นี่
ครับอยู่ที่หัวนม
หัวนม บ้าไง อยู่ที่ใจของเรานะครับ
ดีใจครับ
แล้วเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่กับพวกเราขบวนการ
เพื่อชีวิตติดล้อ
เพื่อชีวิตติดล้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ ตกลงปลาช่อนสุพรรณนี้เดินมากินหรือว่ายมากิน มันเดินมาปะ
ยังไม่รู้เลยเพราะไม่ได้
ก็ยังไม่ได้ไงตกลงมันเดินมาปะเนี่ย
ยังครับเดี๋ยวเจอสองพี่น้อง เจอสองพี่น้องเราจะไปหาพ่อแม่เลี้ยงเขาถูก
สวายจิบเหรอเมื่อกี้สวายจิบเหรอ สวายจิบเหรอ
โอเค
สวายก็ได้
เอาไว้เลย
จากลังสิตมาผิดฟัง โอ้โห
ว้าว
ชอนเอ่ย อะไรวะโดเอ่ยเคยรู้หรือเปล่า
สวัสดีก็ ไปไหนแล้ว
แกล้งนะครับวันนี้โดนแกล้งเยอะ
สวายจิบเดี๋ยวตีสวายจิบก่อน
ดูมัน
นี่สวายจิบ